มาดูข่าวช่วงที่2นะฮะ ก็เอามาจากหนังสือพิมพ์มติชนนะฮะ matichon.co.th วันมาพูดถึงเรื่อง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองใช่ไหม เขาเรียกกันอะไรนะ เก๊กฮวยเหรอ <laughs> สายเก๊กฮวยสายสีเหลือง ก็อยู่แถวบ้านผมด้วยนะ แต่ผมไม่กล้าวิ่งไม่กล้านั่งอ่ะมันกลัวมันพลิกตกลงมา <laughs> มันเหมือนแบบมันอยู่บนเส้นรางเส้นเดียวอ่ะแต่ว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเป็นอะไรที่เขาบอกว่าตอนนี้มีคนนั่งกันเยอะมากเลยนะเกิน 50,000 คนต่อวันนะหรือว่าเป็นเพราะฟรีอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยพอเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาของข่าวเนี่ยนะฮะ ของมติชนเนี่ยเขาบอกว่าแห่ขายที่มรดก กำเงินสดสายสีเหลืองปลุกชีพตึกแถวราคาพุ่งโละยกล็อตกว่า300ล้านคงจะแถวลำสาลีซะละมั้ง <laughs> หรือไม่ก็แถวลาดพร้าวเนี่ยนะตึกแถวเยอะไปดูกันเนื้อหาสาระของมติชนเขาบอกว่าแห่ขายที่มรดกนะฮะก็คือเขาบอกว่าเนี่ยภาวะเศรษฐกิจซึมภาษีที่ดินแพงบีบเจ้าของกิจการแล้วก็แลนด์ลอร์ดนำสำนักงานโกดังที่ดินเปล่าปักป้ายขายปล่อยเช่านะทำเลรถไฟฟ้าสายสีเหลืองฮอตแต่ราคาตึกแถวลาดพร้าวพุ่งทำเลทองแยกลำสาลีประกาศยกล็อต 21 ห้องกว่า 375 ล้าน CEO Origin ชี้ที่ดินเปล่าเริ่มหายากและแพงก็จากผลเศรษฐกิจนะเพราะว่าเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวประกอบกับการใช้บังคับกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะทำให้เจ้าของกิจการเจ้าของที่ดินเนี่ย นะก็เลยบอกว่าไม่ไหวละนะครับแล้วก็ยังมีเจ้าของโครงการที่ซื้อที่ดินมาเพื่อพัฒนาด้วยนะ อันนี้บางคนยังไม่ขายยังไม่พัฒนาขายก็เอาประกาศขายซะเลยนะครับหรือไม่ก็ให้ปล่อยเช่าระยะยาวนะครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพนะทำเลแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็คือช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงเนี่ย เปิดให้ทดลองใช้ฟรีนะฮะก็ ทั้งหมด13สถานีนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสองข้างทางนี้ก็เลยคึกคักไปด้วยป้ายขายอสังหาหรือป้ายให้เช่านะเต็มไปหมดตลอด2แนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเดี๋ยวเขาจะไล่เรียงไปนะเขาบอกว่าก็เฉพาะสายสีเหลืองเนี่ยนะครับก็ เช่นนะย่านลาดพร้าวนะมีตึกแถว5ชั้น2ห้องมีที่จอดรถด้านหลังเนื้อที่ประมาณ1ไร่ ตั้งราคาขาย130ล้านบาทโอ้โห จะซื้อไปทำไมเนี่ย <laughs> คือตึกแถว2ห้องหน้ากว้างมันก็แค่10เมตรเอาเต็มที่12เมตรหรือเปล่าแล้วมันก็ยาวเข้าไปอย่างนั้นนะ แล้วจะซื้อไปทำอะไรอ่ะตั้งขาย130ล้านโดยเจ้าของบอกว่าระบุสาเหตุที่ขายเพราะมีรถไฟฟ้าพาดผ่านหลังติดป้ายมีคนมาสอบถามจำนวนเยอะมากโอ้จริงเหรออีกบริเวณที่น่าสนใจคือแยกลำสาลีที่เป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสีส้มทั้งนี้นะครับจากการสอบถามเจ้าของระบุว่าที่ดินดังกล่าวเป็นมรดกที่สร้างตึกแถวให้เช่ามีจำนวนทั้งหมด21ห้อง หรือ 500 ตารางวา รวมที่ดินด้านหลังคิดเป็นเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่เศษ โดยประกาศขายยกแปลง ซึ่งตั้งราคาไว้ที่ 375 ล้าน หรือตารางวาละ 750,000 สาเหตุที่ขายเพราะเห็นว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในทำเลที่มีศักยภาพ ติดรถไฟฟ้า และหลังติดประกาศขายมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์และนายหน้าติดต่อเข้ามาอยู่พอสมควร ทั้งนี้หากยังไม่ได้ตั้งราคาที่ตั้งไว้ตนก็ไม่ขาย คือพูดง่ายถ้ากูไม่ได้ 375 ล้านกูก็ไม่ขาย เพราะไม่รีบ นะปัจจุบันมีผู้เช่าอยู่แล้ว แต่ให้เช่าระยะสั้น 3 เดือน แต่สามารถต่อรองได้อีกโดยอัตโนมัติหากยังขายไม่ได้ คือพูดง่ายคือประกาศขายอยู่ 375 ล้าน ถ้าไม่ได้ราคานี้ไม่ขาย โอ้โห คือพูดง่ายไม่ยอมให้ต่อเลยเหรอเนี่ย คือ ถ้าผมตั้งไว้ 375 นะ แล้วผมขายได้มันต่อรองผมเหลือ 300 ผมรับเน็ตผมก็ขายนะ 75 ล้านมันหายไปจากตัวเลขที่เราตั้งเอง แต่ว่า อู้ขายไปเหอะมีเงิน 300 ล้าน ไม่ต้องไปสนใจอะไร ขายไปเลย เป็นผมนะ แต่ผมพูดไปงั้นนะผมไม่มีโอกาสเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ แต่พี่คนเนี้ยเขาเป็นเจ้าของห้องตึกให้เช่าที่ลำสาลี 21 ห้องนะ โอ้ 375 ล้านนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมาก็ยังมีอาคารสำนักงานอยู่นะครับ ที่ถนนลาดพร้าวนะฮะ ลาดพร้าวซอย 15 นะ เป็นสำนักงานอาคาร สำนักงาน 3 อาคาร ออกมาประกาศขายผ่านบริษัทนายหน้านะครับ ก็มีพื้นที่ทั้งหมด 2,000 ตารางเมตร ตอนก่อนหน้านี้ตั้งไว้ 70 ล้าน แล้วก็ 4,000 ตารางเมตร ตั้ง 150 ล้าน 9,000 ตารางเมตร ตั้งไว้ 250 ล้านนะครับ โดยทั้ง 3 อาคารนี้เป็นพื้นที่รวมกันประมาณ 3 ไร่นะ ก็อันนี้ก็มีการประกาศขายออกมานะครับ อ่ะ เราไปดูกันในส่วนของตัวคนที่อยากจะขายกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่จะซื้อนะ แต่อยากจะซื้อหรือเปล่าไม่รู้ แต่คนที่จะต้องมีหน้าที่ซื้อคือ developer นะ คุณพีรพงษ์นะฮะ Origin เนี่ยเขาบอกว่าการที่ผู้ประกอบการอสังหาจะซื้อตึกแถวแบบยกล็อตนั้นมีเห็นน้อย และการที่ซื้อตึกแถวเพราะที่ดินในแนวรถไฟฟ้ามีน้อย ราคาค่อนข้างแพง ส่วนใหญ่จะซื้อเพื่อนำพัฒนาโครงการคอนโดมิเนียม โดยต้องซื้อที่ดินด้านหลังให้ได้ก่อน จากนั้นถึงจะซื้อตึกแถวด้านหน้าเพื่อทำเป็นทางเข้าออกโครงการ คือพูดง่ายๆคือเขาไม่ซื้อตึกแถวเพื่อไปทำหรอก เขาจะซื้อข้างหลังก่อน แล้วเขาอาจจะซื้อข้างหน้าแค่ 2-3 คูหา นึกภาพออกไหม แค่นั้นแหละ ไม่ได้ซื้อยกหรอก พวกนี้มันก็ฉลาด มันไม่ซื้อหรอก ซื้อแบบล็อกเจาะข้างในก่อน แล้วค่อยไปเปิดทางข้างหน้า ส่วนใหญ่พวก developer แบบนี้นั่นแหละ Origin ก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่มีแผนที่จะซื้อที่ดินในแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้ว เพราะลงทุนพัฒนาโครงการไปก่อนหน้านี้หลายโครงการแล้ว กระจายอยู่แทบจะทุกสถานี ตั้งแต่สถานีสีด่าน สีแบริ่ง สีลาซาน โอ้ มีแต่สีนะ สีเอี่ยม สีเอี่ยม ดันเขียนสถานีเอี่ยม <laughs> สีเอี่ยมนี่คือว่าสีเอี่ยม สถานีสีอุดม สถานีศรีนครินทร์ ลำสาลี บางกะปิ ลาดพร้าว นะ Origin มีหมดแล้ว เพราะนั้นสายสีเหลืองไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วมาให้สัมภาษณ์ทำไม <laughs> อ่ะต่อมานะครับ Property Perfect Property Perfect บอกว่าได้เปิดตัวคอนโดมิเนียมรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบริเวณพัฒนาการ 37 อยู่ตรงไหนวะติดโรงพยาบาลสินแพทย์ใหม่อ๋อแถวแถวธาราวดีเนี่ย นะน่าจะใช่นะแถวธาราวดีคือโครงการ iCondo Active นะฮะจับกลุ่มคนรุ่นใหม่วัยเริ่มต้นทำงานกลุ่มนักศึกษาเนื้อที่5ไร่สูง8ชั้น2อาคารนะครับอันนี้ก็ Property Perfect มันก็ไม่ได้ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะตรงนั้นน่ะแต่ถ้าพัฒนาการก็จะมีของศุภาลัยอันหนึ่งนะแต่ผมไม่แน่ใจศุภาลัยของตรงพัฒนาการใกล้ๆคลองตันอ่ะกำลังจะขึ้นคอนโดผมไม่แน่ใจเห็นไปติดป้ายอยู่แถวฉิมพีอ่ะ <laughs> นะฮะม่านรูดฉิมพีไม่แน่ใจฉิมพีจะเป็นเหลือเพียงแต่ตำนานหรือเปล่านะเพราะเห็นมีป้ายขึ้นอยู่นะไปซื้อฉิมพีมาทำคอนโดซะแล้วศุภาลัยไม่แน่ใจนะลองติดตามมาดูต่อไปอีกทีแล้วกันนี่ก็คือข่าวที่เอามาสรุปให้ฟังว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองทำให้หลายคน ตั้งความหวังมีความฝันว่าจะขายที่มรดกนะแล้วก็กำเงิน กันที่ 200-300 ล้านนะฮะ